ปกติพี่ชอบร้านอย่างนี้เหรอวะ
หรูๆไม่ค่อยอร่อย มันไม่แซ่บ มันก็เหมือนเป็นเอ่อ
อืม
เดี๋ยวกลัวไม่เห็นโลโก้อีกอ่ะ
อ่า
ผมผมเชื่อว่าทำบุญกันมาแหละนะครับ ก็เลยมาเจอกันไอ้แมงวันยิ้มวะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน คุยกับกล้อง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คลิปของ The iCon Group นะครับ ต่อมาจากคลิปที่แล้ว เราได้ไปเดินสตรีทฟู้ดกันมาแล้วนะ เรายังไม่ได้กินข้าวกัน วันนี้ทีมงานก็เลยหาร้านเป็นร้านอาหารที่แบบออกใต้ๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะ ชื่อร้านว่า
บ้านครูส่วน
บ้านครูส่วนทำไมพี่สูงจังวะ
พี่เกิดมาสูงอยู่แล้ว
เราวะ
ครับ
ไอ เน่ ทำเพื่ออะไร
เท้านี่ไม่ได้อะไรนะ
เออ
เดี๋ยวทรงตัวไม่ได้ <laughs> ขอเท้านิดนึงเดี๋ยวร่วง
วันนี้เราพากินพี่กินข้าวจริงๆละ
ไป
นะหิวแล้วไปครับเชิญนะ
เดี๋ยวประคองด้วยฮะ
เป็นเจ้านายไม่พอยังเป็นภาระให้กูด้วยครับผม ไป เฮ้ยนี่เรายังไม่เคยได้นั่งกินข้าวด้วยกันจริงๆจังกันดีกว่าใช่ปะ
ครั้งแรกในชีวิต
เออว่าเฮ้ยผมกับพี่พอไม่เคยนั่งกินข้าวด้วยกันเลยเนาะเอาวันนี้จะถือไม่เป็นการสัมพงสัมภาษณ์อะไรถือว่าอ่ะผมกับลูกพี่มากินข้าวด้วยกัน
ใช่ ส่วนใหญ่จะกินสุกี้หม้อรวม
หมายถึงสุกี้แห้งสาบาน
ครับ
ครับ เฮ้ยเป็นไงหัวหินคราวนี้หนุกไหมพี่
สนุกมาก
เราอยู่กันมาสองวีคเนาะเพราะว่าอย่างอย่างตัวแทนเนี่ยคืออย่างที่พี่พอจัดให้ก็คือสามวันสองคืน
ใช่
มาฟรีทุกอย่างจัดการให้หมดแต่ว่าเราแยกทริปกันมาเป็นทั้งหมดเนี่ยสามทริปถูกไหมมันก็กลายเป็นว่าผมกับพี่พอเนี่ยอยู่หัวหินกันมาประมาณเกือบครึ่งเดือน
ครับ ใช่ ครับ
ซึ่งผมเนี่ยอาจจะหนักหน่อยเพราะว่าผมต้องมีกลับไปถ่ายรายการด้วย
ทำงานหนักมาก
ใช่ครับ <coughs> โบนัส <coughs> ติดคอติดคอ
เออ สงสัยโบนัสต้องหนักเหมือนการทำงาน
<coughs> เออ นี่เห็นไหมปกติปีหนึ่งพี่เที่ยวกันกี่ครั้งครับพี่
ปกติหกครั้งต่อปีถ้าต่างประเทศ ถ้าในประเทศก็อีกหกครั้งก็รวมเป็นสิบสองครั้งก็เที่ยวทุกเดือนสรุป
ก็โอ้โหเฮ้ย
อ่าปีหนึ่งสิบสองเดือนเนี่ยนะก็ก็เที่ยวทุกเดือน
เออว่า เออว่าใช่ใช่โอ้ยอาหารมาอาหารมาเดี๋ยวเราคุยไปด้วยกินไปด้วยสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีอันนี้ครูส่วนหรือเปล่า ไม่ใช่เอาพ่อพ่อพ่อชื่อครูส่วน
อ๋อพ่อ เจ้าของร้าน
เอ่อร้านนี้ชื่อร้านครูส่วนที่บอกไป
ครับ
ร้านอันนี้คือร้านเด็ดที่อีกอีกหนึ่งร้านที่ต้องมาเลยอยู่เขาเต่า อันนี้คืออาหารทั้งหมดข้าวเปล่าเลยแล้วกันครับร้านนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงอ่าไหนเผื่อใครอยากมา
เปิดเก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็น
ครับเก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นเดี๋ยวเราขึ้นคอนแทคเอาไว้ให้นะครับสำหรับคนที่มาหัวหินแล้วก็เนี่ยบรรยากาศเนี่ยกินปั๊บข้างหลังก็เป็นโอ้โหเนี่ยวิวสวยมากธรรมชาติธรรมชาติ
เขาอะไรนะฮะเขาอะไร เขาไม่มีชื่อ
อะไร ไม่มีชื่อแล้วเขา
ผมถามว่าเขาอะไรบอกเขาค่ะ
เขาอะไรไม่รู้แล้วเขาเต่าอยู่ไหน
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาจินตนาการ
อ่าเอาละ
อ๋อเขาอะไรวะเนี่ย
พี่พี่พี่เห็นตรงนู้นไหม เห็นตรงนู้นนะ ไปเล่นตรงนู้น <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน้ำเปล่าน้ำเปล่า <coughs>
อ่า อะไรวะ
เออ
ถ่ายอินเนียนมากเลย
เออบ้าหรือเปล่าอะไรอ่ะนี่ไม้เกาหลังผมอย่างนี้เออใช่ใช่
ไหนๆก็เอาขึ้นมาแล้วกินกินโชว์ซะหน่อย
นี่นี่ไง Boom ดี เอ็น เอ เอ็กซ์ นี่ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก The iCon Group นี่บอกเขาไปสิพี่ว่ายอดขายเดือนนี้เท่าไหร่นี่คือเดือนแรกนะครับที่เราเปิด
เกินพันล้านละ
พันกว่าล้านแล้วอะ
อ่าเกินพันล้านละ
เอาว่าไม่ต้องพูดนะว่าดีไม่ดีเอางี้ดีกว่า
ครับนี่เลยฮะกระดกลงไปอย่างนี้
ฮะ
อ่า ขอสองเม็ด
โอ้ยขอสองเลยเหรอปกติชอบชอบเบิ้ล
ชอบ ชอบฮะ
อ๋อครับผม
จัดไป
นี่คือนวัตกรรมเม็ดฟู่ครับที่เป็นศาสตร์ชะลอวัยเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราได้คิดค้นแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ Boom ดี เอ็น เอ เอ็กซ์ นะครับผลิตภัณฑ์ที่เราเพิ่งเปิดจำหน่ายเปิดให้จองกันนะครับเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานี่เองแล้วนี่ผ่านมาแค่สิบหกวันยอดขายพันกว่าล้านแล้ว
ใช่ครับ
เราไม่ต้อง tie-in กันเยอะหรอกนะจริงๆแล้วอ่ะ อ่าอ่ะอันนี้มันมันดีจริงๆแล้วนี่คือหลอดแรกครับสำหรับคนที่เห็นนี่คุณสามารถ crop ภาพได้เลยนี่
ครับ
นี่หลอดแรกของโลกนะครับนี่ Boom ดี เอ็น เอ เอ็กซ์ นี่ครับ โอเคปกติพี่ชอบร้านอย่างนี้เหรอวะ ก็ให้เลือกอะว่ากินอย่างนี้กับกินหรูๆพี่ชอบอะไร
จะให้ ก็ชอบแบบเนี้ย
เนาะ
อืม
อืม
หรูๆไม่ค่อยอร่อย มันไม่แซ่บ ไอ้นี่มัน
อ่ะใช่ใช่
รสชาติมันจัดจ้านกว่า แซ่บกว่า
ชอบกินอะไรที่สุดเมนูที่พี่ชอบที่สุด
ถ้าชอบสุดจริงๆอะคั่วกลิ้งเพราะพี่ว่ามัน
โคกิ้งปลา
พริกพริกแกงอะไรมันเผ็ดแต่ไม่เคยกินคั่วกลิ้งปลานะจริง
เฮ้ย แม่งถึงเอาจริงแม่งถึงเลย
ๆขนาดนั้นเลย
ใช่
นะที่เหลือพี่
พี่คิดว่าพี่รวยพอยัง
ทำบุญหมดอะพอมานาน
ต้องทำทำไมอ่ะตอนเนี้ย
<laughs> มันเป็น passion แล้วอ่ะ
เออ
มันเป็นเหมือนกับ ถ้าจะถามว่าทำทำไมอ่ะมันตอบยากจริงนะมันคล้ายๆกับหายใจทำไมอย่างเงี้ยวันอะไรเงี้ย
อืม ทำจนเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วไงเหรอ
เออทำจนมันแบบทำจนมันต้องทำอ่ะไม่ทำแล้วมันแบบแม่งขาดอะไรบางอย่างในชีวิตไปอ่ะมันไม่สนุกไง
พี่ว่าพี่บ้าบ้างานไหม
เขาว่างั้นนะ
ใช่ผมบอกเลยว่าใช่ครับเขาคือผมด้วย ล่าสุดเป็นศิลปินด้วยใช่ได้เห็น เอ็ม วี เขายัง เอ็ม วี โคตรเท่อะคือโหงานพี่คืองานหนังเลยเว้ยพี่นี่คืออีกหนึ่งความฝันปะ
โอ้ยฝันไว้นานแล้วแต่มันไม่มีความสามารถไม่มีปัญญาทำด้วยเอาตรง
อ่าใช่มันก็มันก็ต้องมีทุนในการที่อาจจะมาทำเพลงทำ เอ็ม
ใช่ใช่
วี ทำอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมนี่สะสมกีตาร์เยอะมากนะ
ครับชอบ
นาฬิกงนาฬิกาเขาก็เยอะมากนะ แล้วไม่ใช่ของเพื่อนด้วยนะของเขาด้วย
<laughs> ครับ <laughs> อย่าไปบอกครับ
ผมอะอยากเป็นเพื่อนเขาแล้วตอนนี้มีให้เพื่อนยืมสักเดือนไหมครับเพื่อน
ครับ
ปีหน้าพูดถึงเรื่องงานมาก The
อ่า
iCon Group มีแผนจะทำผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาอีกกี่ตัว คือจริงเรารู้
อันนี้ความลับบริษัทหมดเลยนะ
เรารู้ในใจอยู่แล้วผมแค่อยากรู้เอาว่า
นี่ความลับบริษัทหมดเลยนะ
มีสักกี่ตัวแต่มีแน่ๆ
มีอ่าอีกหลายตัวนะพี่ว่าปีหน้าเนี่ยอย่างหนึ่งที่วางแผนไว้เลยนะคือ จะบุกไอ้พวกสื่อ out of home เนี่ย
อืม
เอาให้มันไปทุก จังหวัดนะทุกภาค โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยต้องเอาถึงขั้นที่เรียกว่า ต้องหลอนเลยนะ
คือไปไหนก็เห็นหน้าพรีเซนเตอร์ไปไหนก็เห็นสินค้าของเราทั่วทุกที่
อ่าต้องหลอน ต้องเอาให้หลอน
นั่นแปลว่าปีหน้าจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่เห็นเราคุยกันมาแบบเหมือนไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเงี้ย
ครับ อืม
คุณได้ get message อะไรบางอย่างแล้วแปลว่าปีหน้าเราเอาจริง เพราะเราได้ประกาศเอาไว้แล้วว่าหนึ่งหมื่นล้านบาทภายในห้าปีแล้วผมว่าถ้าคนคนนี้เขาประกาศแล้วอ่ะเขาไม่เคยทำอะไรที่เขาพูดแล้วทำไม่ได้
จริงมาก ครับ ครับ
พี่มีอะไรจะพูดถึงตัวแทนทุกๆคนไหมฮะเชิญนะ
ครับ ก็อยากให้
อืม
มั่นใจอ่ะมั่นใจในสิ่งดีๆที่เราได้ทำร่วมกันไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นแบบเดสตินีเนาะมันก็เหมือนแบบเป็นเวรเป็นกรรมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืม เมื่อกี้เราปูมาดีไม่ใช่เหรอเรากำลังปูดีๆไงมันต้องขึ้นอย่างนี้
ล้อเล่น เออมันก็ โอเคโอเค
เมื่อกี้มัน
มันก็เหมือนเป็นเอ่อเดี๋ยวกลัวไม่เห็นโลโก้อีกอ่ะ
อ่าเออถือให้ถือให้รู้งานหน่อยเออไม่เห็นต้องให้สอนอืม
มันก็เหมือนเป็น ขนาดนั้นกันเลยทีเดียว
เอออย่างงี้
ผมผมเชื่อว่าทำบุญกันมาแหละนะครับก็เลยมาเจอกันไอ้แมงวันที่มึงวะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน คุยกับกล้องมีใครกล้าดุพี่นอกจากผมไหมเนี่ยแม่มาช่วยผมหน่อย
กี่เทคเรามาเนี่ย กี่เทคเรามาเนี่ย
ผมฟ้องแม่แล้วนะ
ฝากถึงตัวแทนทุกคนนะครับ
เออ
นะฮะผมก็ตั้งใจนะครับสร้างผืนดิน
อืม ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
นะผมได้เตรียมพื้นดินนะฮะที่อุดมสมบูรณ์ไว้ให้พวกเราทุกคนแล้วนะครับก็อยากให้พวกเราทุกคน
อืม
ตั้งใจเพราะว่าปีนี้นะจะเป็นปีทองของพวกเราทุกๆคนจริงๆนะครับจริงๆมันก็เติบโตมาทุกปีนะ
ครับ
แต่ปีนี้อาจจะเป็นปีที่แบบ growth rate หรืออัตราการเติบโตเนี่ยสูงที่สุดนะเมื่อเทียบกับทุกๆปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็แปลว่ามันจะต้องมีตัวแทนจำหน่ายนะครับที่ประสบความสำเร็จที่ร่ำรวยที่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเยอะขึ้นมากๆเป็นประวัติการแน่นอนสำหรับปีนี้ครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นปีที่ดีของพวกเราทุกๆคนครับ
มากขึ้น พัดเลิกกลับบ้านไปแล้ว
เออ
ปิดคลิปเองปิดคลิปเอง
กลับกลับมากินก่อนไหม
ปิดคลิปไปเลยแล้ว
ไม่กินหมดเอ้ยมันมันไปจริงๆนะเนี่ยโอเค ครับก็
ปิดคลิป
อะไรของมึงเนี่ยโอเคนะสรุปก็คือเดี๋ยวเราจะไปกินกันแบบจริงจังแล้วนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้นะครับแล้วพบกันกับไลฟ์สไตล์ดีๆแบบนี้ซึ่งเราน่าจะได้อะไรบางอย่างไปบ้างไม่มากก็น้อยแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
กูกลับบ้านแล้ว
มามามากินต่อแล้วมา ปิดละปิดละมามามา
คิดตังค์ให้เขาด้วยกลับบ้าน
ทีนี้แบบกินได้เต็มที่ละน่าเกลียดได้ไม่ต้องรอละ